คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นลุงกำนันนะครับผมทุนมาอยู่ที่50 บาทนะครับเบ็ด1 บาทครับผม ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับผมเฮ้ย ลงเลยทุกคน โอเค ก็สำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะครับแค่50 บาทเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ วายมานะครับดาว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  ดาวโอ้โห รอบสองครับเฮ้ยดาวมาครับผมโอ้โหดาวมาพร้อมไว้นะครับผม เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งครับผม เปิดนี้โอเคเลยนะครับผม ก็ของฟรีนะครับผม เรา เพิ่งปั่นไปได้แค่3 บาทนะครับผมปั่นแค่3 รอบก็เข้าฟรีเกมแล้วนะครับผม ได้ไป10 บาทครับผมเพิ่มดาวอีก เพิ่ม free spin อีก4 รอบนะครับผม ไปปึ๊บปึ๊บ ก็ลุ้นให้วายมาเพิ่มอีกนะครับผม แล้วก็ให้ลุงกำนันลงด้านหน้านะครับผม ยังไม่มีช็อต big win เลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วายไม่มาเพิ่มเลยนะครับ ก็ถ้าได้วายแบบมาเยอะๆนะครับเต็มแถวนี้แบบก็จะโอ้โหวายมาอีกแล้วนะครับผมคูณ5นะครับ แต่คูณ5ช่องข้างบนนะครับมัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ตรงรายจ่ายนะครับผม ได้แค่ตัวด้านล่างนะครับผม อ้าว มาแล้วผมตัวแรกครับได้ไป40 บาทเลยนะครับผม มาอีกหรือเปล่าถ้าตรงรายจ่ายเหมือนเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นช่องแรกนะครับผมก็ถึงจะได้นะครับผม ถ้าตัวนี้ไม่ตรงรายจ่ายนะครับ ต้องอยู่บนเลข10นะครับผมอยู่ตรงเลข10ด้านบนนะครับ โอ้โหวายลงไปซ้ำกันทำไมวะ โอ้โห12 free spin นะครับก็ได้มาอยู่ที่120 บาทเลยนะครับผม เดี๋ยวขอ bet ไปอีกนะครับผม ก็จะเฮ้ยเข้าอีกหรือเปล่า มาอีกไหมรอบสอง โอเคไม่มานะครับผม ก็จะ bet ให้ เหลือสัก150นะครับผมก็จะขอเอากำไรไว้100 บาทนะครับผมแล้วก็ทุนอีก50 บาทเป็น150นะครับ เพราะว่ามันแตกแล้วนะครับผม ก็ไม่อยากไปต่อนะครับผม โลภมากไม่ได้นะครับถ้าโลภมากก็ อาจจะโดนดูดคืนหมดได้นะครับผม เพราะช่วงนี้แบบโอ้โหเล่นเกมไหนก็โคตรเกลือนะครับทุกคน ก็เล่นปรับเศษนะครับเผื่อเข้าอีกแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราได้กำไรนะครับ100 บาท เหลือ5รอบสุดท้ายนะครับผม ก็ยังไงก็เหลือไว้150นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเผื่อมีใครอยากไปเล่นตามนะครับผมเราก็ไม่ต้องโลภมากนะครับก็เหลือไว้ที่150นะครับผมโอเครอบสุดท้าย ก็ยังไงก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ